มาตักบาตรหยาดน้ำใส่บาตรใส่ภพ บ่แม่นว่าวันธรรมดาพระกับพระผีหลอก แม่ออกกับแม่ออกวันพระ วันธรรมดาพ้อวอแพ้แว่เทื่อละสองคนสามคน หลวงพ่อแปดองค์จะว่าย้านผีหลอก มันบ่ค่อยมีคนมาวันธรรมดา วันพระเต็มศาลาปอดอก เพิ่นจั่งเปรียบเปรยว่าพระกับพระผีหลอก แม่ออกกับแม่ออกวันพระ แม่นบ่โยมพ่อจะว่า แล้วบัดทีนี้บัด อุ้มไม่หนัก เหนื่อยไม่พัก เป็นหยังจั่งเหนื่อยบ่พัก ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ย้านลูกย้านเต้าบ่พออยู่พอกิน เห็นบ่ แบบพ่อสนั่นกับแม่คำพองว่าเลี้ยงลูกนี่ นายคำพันธ์ สิริมา แม่นหยังล่ะพ่อทายกลาวเขียนไว้นี่ ธุรกิจหยังนี่ ส้มตำติแม่นบ่ แม่ ส่วนตัวน่ะ โอ้ เขาว่าเป็นธุรกิจส้มตำ ผู้เขียนก็ได้ ก็ยังมาเขียนส่วนตัว ก็มาเขียนว่าส้มตำ <laughs> อ้าว มาที่นี่นายสมพร สิริมา นายช่างโยธาชำนาญการพิเศษ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดง เบิ่งดู ลาวสร้างคุณงามความดี พวกท่านนายกนางเธอเลย ตั้งหน้าหมู่ คิดเห็นลูกน้องทำคุณงามความดี เห็นบ่คุณงามความดีของพ่อของแม่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนได้เป็นเจ้าเป็นนาย เหนื่อยไม่พัก ย้านลูกบ่ได้ดับได้ดี ย้านลูกบ่ได้อยู่ได้กิน เหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวง รักของพ่อของแม่บ่ได้ลวง คือรักผู้สาวผู้บ่าวเด้ ผู้สาวผู้บ่าวมื้อนี้ผิดกันแล้ว เขาก็ปากันแล้วเลย หนีไปเอาผู้ใหม่ แต่ว่าฮักของพ่อของแม่ แม่นลูกสิชั่วปานใดก็ยังเป็นบักหล่าอีหล่าของพ่อของแม่คือเก่า เหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก ห่วงบ่เลิกแม่นบ่แม่คำพอง โอ้ย บักหล่ากูไปอยู่หม่องนั้นสิได้กินหยังน้อ ห่วงว่าซั่น ย้านบ่ได้อยู่ได้กิน ได้เมียไปแล้ว เมียมึงสิเฮ็ดหยังให้กิน ที่มึงเฮ็ดก็คือแม่เฮ็ดให้เจ้ากินแซ่บๆ บ่น้อหล่าเอ้ย ห่วงว่าซั่น ห่วงไม่เลิก เบิกไม่เคยคิด แม่นลูกเต้าพ่อแม่ให้ลูกให้เต้าไป 3 ล้าน 4 ล้าน พ่อแม่ก็บ่เคยไปคิดเด้ มึงเอาเงินคืนมาให้กูเด้อ สมพรเอ้ย แม่กับพ่อเลี้ยงเจ้าเบิด 3 ล้านพุ้นนะ เอาเงิน 3 ล้านมาคืนแม่ เจ้าเคยว่าจักเทื่อบ่ บ่ พ่อแม่บ่เคยไปเว้าไปทวงหา เลี้ยงลูกเบิดเท่าใดก็เบิดไปเท่านั้น บ่เคยไปทวงหา แต่ว่าลูกให้เต้านี่ ลูกเต้าให้พ่อให้แม่นี่ หล่าแม่ขอเงินจัก 500 เนี่ย เอ้า เดือนว่างหั้นข่อยเจ้าได้ 500 มาใช้เบิดไวแท้นั่น มันยังมาทวงอีกอยู่ว่ามันให้แล้ว 500 ปะนะ บัดแม่ให้มาตั้งแต่น้อยจะว่าใหญ่นี่ พ่อแม่บ่เคยทวงเบิด 3 ล้าน 4 ล้าน พ่อแม่ก็บ่เคยไปทวงเอาคืนมา เบิกไม่เคยคิด ผิดไม่เคยแค้น พ่อแม่บ่เคยแค้นลูกแค้นเต้าเด้ บ่เคยจองเวรจองกรรมต่อลูกต่อเต้า มีแต่ฮักลูกฮักเต้า เนี่ย โยมพ่อโยมแม่ และสามารถที่จะตายแทนลูกได้ ข้อสุดท้าย สามารถที่จะตายแทนลูกได้ พ่อแม่สามารถตายแทนลูกได้เด้ คันมีผู้ใดลูกผู้ใดตายจังซี่ ลูกผู้ใดตายก่อนพ่อก่อนแม่ โอ้ย เทวบุตรเทวดาเอ้ย เอาผู้ข้าตายแทนลูกซะ เขากำลังหนุ่มลำแหน่ เขาสั่งทำมาหากินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว เอาผู้ข้าไปแทนลูกผู้ข้าซะ แม่นบ่ ตายแทนลูกแทนเต้าเด้ พ่อแม่ขอตาย แต่ว่าลูกเต้าขอตายแทนพ่อแทนแม่มีบ่ บ่มี ไปหาเบิดโจกโลกฟ้านี่ก็บ่มี พ่อเอ้ย แม่เอ้ย ตายซะเด้อ เจ้าเฒ่าแล้วล่ะ พะนะมันว่า มีแต่ความนี่เด้ มันเว้าลูกเต้าอยู่ซุมื้อนี้ มันว่า โอ้ย อันนี้แม่เอ้ย ข้อยอยากเอาความเจ็บนำเจ้ามาเด้ ข้อยอยากตายแทนเจ้า จะมาทรมานแท้แม่ ว่าจักเทื่อบ่ลูก บ่ว่าจักเทื่อ แม่เอ้ย ตายซะ ข้อยสิใช้หนี้ ธ.ก.ส. ให้มันเบิด พะนะมันว่า มีแต่เว้าความนี้ลูกเต้านี่ และสามารถที่จะตายแทนลูกได้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เด้อ เอาล่ะ พอสมเหมาะสมควรจะเทศน์โดนหลาย อากาศก็มาลืดพืดเข้า เปิ้นแห่งพิธีกรแห่งบาหลวงพ่อพระเจ้าเนี่ยอยู่ หาหลวงพ่อพระเจ้าเนี่ยเราเบิกก็อยู่ ว่าสิพังดามลงมา พี่น้องก็สิบ่ได้เผา คุณพ่อสนั่น พอสมเหมาะสมควร เอาล่ะ ได้เทศน์ได้นี่ พอได้ฮู้คุณของพ่อของแม่ ฮู้ว่างานศพเฮ็ดแบบเป็นหยัง พระเจ้าบักพร้าวมาล้างหน้าศพ พ่อ